มีคนถามว่าถามครูว่าครูครับพรรคเพื่อไทยจะกลับมาได้ไหมนะเพราะว่าเขามีสโลแกนว่าจะกลับมา ถูกไหมครับเขามั่นใจว่าสองปีที่ผ่านมาเขาวางรากฐานทำการพัฒนาประเทศไปได้เยอะนะแล้วเขาจะกลับมาได้จริงๆตรงนี้นะครับมันไม่มีปัญหาอะไรการเมืองบ้านเรานะครับนะมีขึ้นมีลงขอเพียงแต่ว่าพรรคการเมืองนะครับท่านต้องรู้ถึงความต้องการของพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงที่ผ่านมาก่อนการเลือกตั้งปีหกหกพรรคเพื่อไทยก็เป็นพรรคที่มีคะแนนนิยมจากพี่น้องประชาชนสูงสุดถูกไหมครับแต่เมื่อท่านได้เข้าไปเป็นรัฐบาลแล้วนะครับนะท่านกลับลืม สัญญาลืม นโยบายที่เคยให้ไว้ตอนหาเสียงกับประชาชนต่างหากทำให้คะแนนนิยมของท่าน ตกต่ำลงนะแล้วก็ประกอบกับการที่พรรคเพื่อไทยมีนายก แพทองธารนะครับนะซึ่งไม่มีประสบการณ์มาก่อนแล้วก็ไม่มีความเข้าใจในเรื่องของสถานการณ์เรื่องความมั่นคงของประเทศมันทำให้ท่านบริหารประเทศผิดพลาดนะครับเนื่องโดยเฉพาะเรื่องของชายแดนไทยกัมพูชานะครับทีนี้ถ้าเกิดว่า คุณแพทองธารยังเป็นหัวหน้าพรรคอยู่แล้วอยากจะให้เพื่อไทยกลับมานะครับนะท่านก็แค่ศึกษานะครับนะทบทวนนะว่าสิ่งที่ท่านทำไปตรงนั้นนะครับมันผิดพลาดอย่างไรแล้วก็แก้ ทำการวิเคราะห์หาทางแก้ไขซะมันก็น่าจะจบแต่ถ้าพรรคเพื่อไทยยังยืนยันว่าสิ่งที่ตัวเองทำเรื่องของความมั่นคงนั้นนะครับนะไม่ผิดนะครับแล้วได้ทำถูกต้องแล้วนะถ้าอย่างนั้นมันก็กลับมาไม่ได้หรอกครับเพราะว่าท่านยังไม่รู้ว่าสิ่งที่ท่านผิดพลาดนะ มันคือความผิดพลาดถูกไหมครับถ้าท่านยังไม่รู้ท่านก็จะไม่แก้ไขเมื่อท่านไม่แก้ไขท่านก็จะให้กลับมาอยู่ในคะแนนความนิยมมันเป็นไปไม่ได้นะเพราะฉะนั้นท่านต้องยอมรับว่าสิ่งนั้นมันเป็นความผิดพลาดซะก่อนแล้วก็ยอมรับซะก่อนแล้วเมื่อท่านยอมรับผิดพลาดแล้วท่านเริ่มทำการแก้ไขอย่างเงี้ยนะครับนะผมก็เชื่อว่าพรรคเพื่อไทยก็กลับมาได้แล้วถ้าจะกลับมาได้เร็วหน่อยสิ่งหนึ่งที่พรรคเพื่อไทยก็คือจะต้องทำคือท่านต้องเลิกเป็นฝ่ายแค้นนะครับนะตอนนี้ท่านต้องยอมรับสถานภาพความเป็นฝ่ายค้านแล้วก็ทำหน้าที่ฝ่ายค้านอย่างจริงจังนะครับนะการทำหน้าที่ฝ่ายค้านอย่างจริงจังก็คือท่านเคยเป็นพรรคประชาธิปไตยท่านก็เดินสายประชาธิปไตยตรวจสอบรัฐบาล ภูมิใจไทยที่มาจาก ฝั่งอนุรักษ์นิยมถูกไหมครับท่านก็เคยไปร่วมมือกับเขาอยู่แล้วท่านก็ต้องรู้นะว่าเขามีมีมีจุดอ่อนมีข้อบกพร่องตรงไหนนะแล้วก็ท่านมาทำหน้าที่ฝ่ายค้านเป็นร่วมมือกับพรรคประชาชนซึ่งเป็น เป็นพรรคประชาธิปไตยเหมือนกันถ้าท่านท่านร่วมมือกันนะครับมันก็จะกลับมาได้ทั้งนั้นแต่ถ้าท่านยังยังเป็นฝ่ายแค้นอยู่แค้นทั้ง พรรคประชาชนแค้นทั้งพรรค ภูมิใจไทยแบบนี้นะครับนะโอกาสที่ท่านจะกลับเข้ามาอยู่ใน สถานการณ์การเลือกตั้งอีกอ่ะมันก็ยากครับนะผมได้บอกเลยว่าถ้าท่านจะกลับมาได้ท่านต้องเปลี่ยนใหม่นะครับท่านต้องกลับมาอยู่ในฝ่ายประชาธิปไตยให้ได้การเป็นประชาธิปไตยนะท่านต้องเลิกแค้นนะครับขอให้ทำหน้าที่ฝ่ายค้านท่านก็จะกลับมาได้ครับ